มาที่ทีนี้ข้อห้ามตามกฎหมาย อันนี้ข้อห้ามตามกฎหมายนะครับซึ่ง ถ้าทำผิดแล้วก็คือ เข้าถึงขนาดใบแดงใบดำเลยนะครับ อันดับแรกก็คือข้อที่หนึ่งคือให้เงินแก่บุคคลบอกว่าเบาซื้อคือบ้านเฮาคือซื้อเสียงนั่นแหละ ซื้อเสียงนั่นแหละครับก็คือให้เงินแก่บุคคลโดยหลักของกฎหมายเลือกตั้งนั้นเจตนาหลักก็คือที่จะเป็นความผิดกฎหมายองค์ประกอบของมันคือกระทำไปเพื่อจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ลงคะแนนให้กับตนเอง ฉะนั้นกระทำอะไรนะครับที่จะเป็นความผิดกฎหมายเลือกตั้งคือทำไปเพื่อจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ลงคะแนนให้กับตนเองถึงจะครบองค์ประกอบอย่างเช่นให้เงินอย่างเงี้ย บางท่านก็ถามว่า ผู้สมัครไปบ้านนายก ก็เห็นลูกเขาอยู่บ้านก็เลยเอาเงินให้ลูกเขา ถามว่ากรณีนี้มันผิดกฎหมายไหมเพราะว่าลูกเขาไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งอายุเพิ่งสิบขวบอย่างเงี้ย ก็ต้องดูว่าเจตนาเราคืออะไร เราเอาเงินให้ลูกก็จริงลูกเอาเงินให้ใครครับ ก็เอาไปให้แม่บอกให้แม่ฟังมันว่าครับนั่นแหละครับเป็นการจูงใจแม่ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็พูดง่ายๆว่าเป็นการซื้อเสียง นะครับอันที่สองครับให้แก่หน่วยงานหรือสถาบัน เช่น บริจาคเงินให้วัด ให้โรงเรียน ให้โรงพยาบาลชุมชน หรือมูลนิธิ อย่างเนี้ย ก็มีคำถามว่าเอาเอาเงินไปถวายวัด สองหมื่น บาท ถามว่าเอาวัดไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง จะเป็นการจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้อย่างไร สมมตินะครับท่านเอาเงินไปถวายวัด สองหมื่น บาท ทีนี้วัดเป็นจุดศูนย์รวมของพี่น้องประชาชนทั้งตำบล นั่นก็หมายความว่าท่านทำไปเพื่อ จูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งตำบลร้ายแรงกว่าให้เงินตัวบุคคลอีกนั่นแหละครับเป็นการกระทำไปเพื่อจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับการไปถวายวัดอะไรต่างๆนี่นะครับอันที่สามครับจัดให้มีมหรสพหรืองานรื่นเริงต่างๆสมัยก่อนนี่เยอะช่วงหลังๆมาไม่ค่อยมีนะครับข้อหานี้ค่อยๆน้อยลง คำว่าจัดให้มีมหรสพหรืองานรื่นเริง ก็จะมีบ้างเช่นนะครับช่วงนี้เช่นเวลาไปหาเสียงถ้าท่านในตอนนั้นของกรุงเทพมหานครเอาธิดาช้างเนาะเอาธิดาช้างมามาเปิดเพลงแล้วก็เต้นโย้ยท้ายรถปิกอัพ หาเสียงไปนั่มเต้นไปนั่มอ่าอย่างนี้ถือว่าเป็นการหาเสียงโดยมีมหรสพหรืองานรื่นเริงบางท่านอาจจะหาเสียงแล้วก็จ้างบอกเล่นเต้บ้านเฮ้า กองยาวประยุกต์แห่ไปด้วยเล่นไปด้วยอย่างนี้ก็ไม่ได้ หรือบางคนจัดเวทีปราศัยหาเสียง นะครับระหว่างรอพี่น้องประชาชนมาฟังการปราศัยหาเสียงอาจจะมีการ เปิดเพลงเบาๆเฉยๆมันไม่คึกครื้นก็เลยเปิดคาราโอเกะร้องเพลงรออย่างนี้ก็อันตรายอาจจะเป็นการหาเสียงในลักษณะที่มี มหรสพหรืองานรื่นเริงนะครับ อันต่อมาครับอันที่สี่คือจัดเลี้ยงหรือรับว่าจะจัดเลี้ยง ทุกวันนี้ยังมีอยู่ปะปายนะครับคือจัดเลี้ยง นะครับก็คืออาจจะเปิดตัว เลี้ยงโต๊ะจีนเลยว่าผมจะลงสมัครอย่างนี้ก็เข้าข่ายหรือบางคนนะครับระหว่างไปเดินหาเสียงไปชาวบ้านบอกว่าโอ้ยเลี้ยงในหน้าจักกงจักหยังในหน้าว่าสันท่านนายกว่าสัน นายกก็ด้วยใจซื่อนะครับโอ้เลี้ยงว่าใดเด้อครับเด้อกกต.เพิ่นสิจับเอาจังซี่ซะว่าสันบ่เป็นหยังดอก ถ้าเลือกผมผมได้เป็นนายกผมสิลงงัวเลยว่าสัน นี่ ถามว่าผิดไหม ผิดครับทำไมผิดครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เลี้ยงเลยเพราะว่าเป็นการสัญญาว่าจะจัดเลี้ยง อะไรก็แล้วแต่เป็นการสัญญงสัญญาสัญญาว่าจะแจกเงินสัญญาว่าจะจะจัดเลี้ยงผิดทั้งนั้น หรือว่าไปหาเสียงกับพี่น้องพี่น้องขอเงินนั่นสิโอ้ย ตอนนี้แจกว่าท่านได้กกต.เพิ่นที่จับหันผมได้รับเลือกตั้งเดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยไปเอาเด้อจังสิขึ้น ได้ชื่อว่าเป็นการสัญญาว่าจะแจกเงินพูดแค่นี้ก็ผิดแล้ว ดังนั้นเวลาท่านหาเสียงนะครับต้องระมัดระวังคำพูด พูดครั้งนี้แล้วยังไปพูด ตลาดนี้ตลาดนั้นแสดงว่าเจตนาที่จะพูดนั้นอันตรายนะครับอันตราย มาต่อที่ข้อห้าครับ หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครข้อนี้กว้างมาก แล้วก็เป็นข้อหาที่ ต้องบอกว่าเยอะช่วงนี้เยอะยังไงครับ เยอะเพราะว่าเกิดจากการจัดเวทีปราศัย นั่นแหละครับที่ผมพูดมายกตัวอย่าง พูดทีแรกก็อาจจะตำหนิติเตือนไปโดยธรรมชาติแต่ก็จะล้วงเข้าไปเป็นใส่ร้ายด้วยข้อความมันเป็นเท็จนะครับพยานหลักฐานเยอะนะครับเวลาท่านจัดเวทีปราศัยมีคลิปมีเทปอัดไว้หมดมีภาพเคลื่อนไหวทุกอย่างฉะนั้นเวลาขึ้นเวทีปราศัยพยานหลักฐานของกกตเนี่ยหาง่าย หาง่ายนะครับงั้นท่านก็ระมัดระวังแล้วก็บังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามมีนะครับตัวอย่างเกิดขึ้นในอดีตนะครับผมมีกรณีศึกษาเดี๋ยวจะเล่าให้ท่านฟังผมตั้งชื่อเรื่องว่า จะเลือกนางยางหรือเสียเอาบกฮู้ดังเดียว อันนี้เกิดขึ้นจริงอยู่อำเภอสุวรรณภูมิเดี๋ยวจะเล่าให้ท่านฟังทั้งห้าข้อนี้ผมจะมาขยายความด้วยกรณีศึกษา นี่ครับเอายกตัวอย่างดูเวลาก่อน เอาเรื่องแรก ยกมือไหว้ทำไมได้ใบแดง อันนี้เป็นกรณีศึกษาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังท่านฟังฟังว่ามันก็อยู่ในห้าข้อนั่นแหละแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ถามท่านว่าเวลาท่านไปหาเสียงยกมือไหว้ชาวบ้านบ่ เหมือนมันถือว่าถือใบแดงสบาย <laughs> เอามาฟังเรื่องนี้มาฟังเรื่องนี้ก่อนเป็นยังไงครับเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะครับมีหรือว่าวันนั้นเป็นวันเลือกตั้ง วันเลือกตั้ง ที่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งจะมีหน่วยเลือกตั้ง นะครับแล้วก็ทางเข้าโรงเรียนมีมีประตูทางเข้าเหมือนกับทางเข้าของเทศบาลเราอะผู้สมัครรายนี้นะครับพร้อมกับญาติพี่น้อง สี่ห้า คนก็มายืนดักพี่น้องประชาชนอยู่ประตูทางเข้า ใครจะมา เดินมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนก็ต้องผ่านประตูนี้เจอหน้ากันกันยกมือไหว้กันครับชาวบ้าน ก็ต่างคนก็ต่างไหว้กันสนิทสนมกันแน่มาจากกรุงเทพเนาะโดนโดนเลือกตั้งเทื่อนึงก็จับไม้จับมือมูกัน พฤติกรรมของผู้สมัครรายนี้ตั้งแต่สองโมงเช้าไปจนถึงประมาณห้าโมงเช้า สมัยนั้นมีองค์การเอกชนตรวจสอบการเลือกตั้ง ตรวจสอบการเลือกตั้งก็เลยรายงานมาที่กกตจังหวัด กกตจังหวัดก็มอบหมายให้ผมไปสอบสวนซึ่งขณะนั้นยังเป็นพนักงานสืบสวนใหม่ๆอ้อๆอยู่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเป็นปีแรกที่กกตจัดการเลือกตั้งท้องถิ่น แล้วคดีนี้เป็นคดีแรกด้วย ในคดีนี้ข้อหานี้ท่านมาดูว่า จะเป็นยังไงเอ๊ะทำไมนะครับ ก็ไปสอบสวนข้อเท็จจริงก็ชัดเจนว่า ผู้สมัครมีพฤติกรรมตามที่เขากล่าวอ้างนี่แหละ ประเด็นมันมีอยู่ว่าเอ้าแล้วมันผิดอะไร เพราะว่าก็แค่ยกมือไหว้ชาวบ้าน ไม่มีข้อความโฆษณาหาเสียงไม่มีคำพูดใดๆที่บอกว่าเข้าไปในคูหาฝากเบอร์นี่เบอร์นั้นไม่มีเลย ป้ายหาเสียงก็ไม่มีเสื้อผ้าก็เป็นชุดไหมธรรมดาไม่มีเบอร์ของท่านเลย แล้วมันจะผิดอะไร นะครับพอพยายามเปิดหาข้อหาหาแล้วหาอีกกับบ่มีจ้างสี่ไปแจ้งข้อกล่าวหาว่าจังไดพนักงานก็เป็นพนักงานใหม่ผมก็ได้ ก็เลยไปเดินไปเจอข้อหาหนึ่ง เขาเขียนไว้ว่า ห้ามผู้สมัครสู้สมัครกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการโฆษณาหาเสียงเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด ก็มาดูพฤติการในพยานหลักฐานในสำนวนแล้ว มันก็ไม่มีข้อความโฆษณาอะไรเลยมีแค่ยกมือไหว้ มึนมึนตึบเลยตอนนี้ยักษ์สิสลบสำนวนว่าจังไดสียกก็คือจังคือจังมันสิผิดอยู่นี่แหมคือจังมันเอาเปรียบผู้อื่นอยู่นี่แหมก็เลยไปดูความหมายของคำว่าโฆษณา ไปดูความหมายของคำว่าโฆษณาในพจนานุกรมเขาบอกว่า โฆษณาหมายถึงการใช้ภาษาสื่อไปถึงกลุ่มเป้าหมายเพื่อจะให้กลุ่มเป้าหมายรู้เรื่องอะไร อย่างขณะนี้ผมกำลังโฆษณากฎหมายเลือกตั้ง ก็ถือว่าเป็นการโฆษณาฉะนั้นคำว่าโฆษณาไม่ใช่เพราะเฉพาะการขายสินค้าอย่างเดียวอย่างที่ผมพูดอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการโฆษณากฎหมายเลือกตั้งเพื่อให้ท่านรู้ว่ากฎหมายเลือกตั้งเป็นอย่างไรเออเริ่มได้ความหมายขึ้นมา ครับโฆษณาคือการใช้ภาษาสื่อไปถึงกลุ่มเป้าหมายแต่มันก็ยังติดอยู่ ติดอยู่ว่า ใช้ภาษาตรงไหน เพราะว่าไม่มีคำพูดเลยใช่ไหมครับ ไม่มีป้ายหาเสียงเลยมีแต่ว่ายกมือไหว้กันสอบพยานคนไหนมีแต่ว่ายกมือไหว้ ผมก็เลยไปดูความหมายของคำว่าภาษา เมื่อไปดูความหมายของคำว่าภาษาอ๋อเลยนึกได้ครับ ท่านมาดูครับ อันนี้มันยังไง มาหนีมาหนีมันบ่ครับ อันนี้เลย ไปไปงึกหัวเลย ตกลง โอเคมีไอสอนฉะนั้นผมก็เลยรู้เลยว่าอ๋อ คำว่าภาษา ไม่จำเป็นต้องเป็นคำพูดเสมอไป อาจจะเป็นอากัปกิริยาท่าทางพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่สื่อความหมายกันแล้วเข้าใจ ล้วนเป็นภาษา ดังนั้นการที่ผู้สมัครรายนี้กับญาติพี่น้องมีพฤติกรรมตั้งแต่สองโมงเช้ายืนดักไหว้พี่น้องประชาชน นะครับกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนากรรมคือการกระทำการกระทำซ้ำๆอย่างนั้นแหละเป็นการกระทำเพื่อ ทางในทางกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นการโฆษณาหาเสียงด้วยประการใดๆเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด คือใบแดงแรกของประเทศไทย เมื่อกกต.ให้ใบแดงนี้ปุ๊บหลังจากนั้นนะครับ ทั่วประเทศโดนเยอะข้อหานี้เพราะว่าอะไรครับช่วงนั้นเป็นคาคาบเกี่ยวระหว่างที่กกต.เข้ามาจัดการเลือกตั้งพี่น้องประชาชนเนี่ยผู้สมัครเดิมๆเนี่ยชินกับการที่ไปยืนดักไหวพี่น้องประชาชนชินกับการไปยิงหน้าหน่วยฉะนั้นเผลอไม่คิดว่ากฎหมายมันจะผิด ทีนี้ข้อหานี้ก็เลยโดนใบแดงเยอะมาก หลังจากนั้นมาไม่ค่อยมีครับหลังจากนั้นมาไม่ค่อยมีทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีฉะนั้นที่ถามว่ายกมือไหว้ผิดกฎหมายไหม ตอบเลยนะครับไม่ผิดนะครับ ที่มันผิดคือหาเสียงเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดดังนั้นเวลาท่านไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนถามว่ายกมือไหว้ประชาชนจ้างกับบริคะแนน การยกมือไหว้ไม่ผิดแต่ในวันเลือกตั้งนั้นท่านจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นท่านก็เดินไปใช้สิทธิ์ตามปกติเห็นพี่น้องประชาชนที่ท่านเคารพนับถือก็ยกมือไหว้เขาปกติแล้วก็ไปกากบาทแล้วก็กลับบ้าน โมเมนต์ว่าไปเห็นพี่น้องอันผู้หลักผู้ใหญ่คนเดียวเวลาไหว้ไหว้ไหว้กาด กาดไปกาดมาอันนี้มันจะส่อเจตนาเหมือนกันนะแบบก็ระมัดระวังแล้วก็เสื้อทีมท่านก็อย่าใส่ไปในวันเลือกตั้งนะครับไปหา ไปลงคะแนนแล้วก็กลับบ้านรอฟังผลการเลือกตั้งเท่านั้นเองนะครับอย่าไปมีพฤติกรรมหาเสียงเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับ เอาเรื่องต่อมา เอาเรื่องอย่างดีเนาะ รักแม่ม่ายเหตุไฉนและใบแดงครับข้ามมาก่อน ดูนี่มีแม่ฮ้างแม่หม้ายบ่นี่ มาเทียบพาดพิงขอโทษเด้อ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิ เป็นการเลือกตั้งนายกอบตแห่งหนึ่ง ผู้สมัครนายกอบตท่านนี้ขึ้นเวทีปราศัยมีชาวบ้านมาฟังเกือบสองร้อยคน จับไม่ได้เพิ่นก็บอกเด้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่า บ้านเฮามันแม่ฮ้างแม่หม้ายหลายผมเหลือโตนว่าซั่น ทำไมเขาเอาหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาหาเสียงท่านครับถ้าท่านจำได้ปีนั้นเกิดสึนามิ สึนามิที่ปากใต้ แล้วพ่อบ้านอยู่ในตำบลนั้นอ่ะเขาไปทำงานที่ที่ปากใต้ ในในที่เหตุเกิดสึนามิเสียชีวิตเยอะเป็นหมู่เป็นหมู่ ก็เลยหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาหาเสียง พ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮามันแม่ฮ้างแม่หม้ายหลายผมเหลือโตนว่าซั่น ไหนที่ทุกข์ยากปากหมองบ่มีผู้ซอยทำมาหากิน ไหนที่ขาดความอบอุ่นบ่มีคู่นอนซ้อนเพิ่นก็ว่าไปดอก ถ้าผมได้เป็นนายกอบตผมสิให้เงินเดือนเดือนละห้าร้อยบาทว่าซั่นชาวบ้านดีใจครับโตมือสวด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 ครับ ถือใบแดงครับพี่น้องครับ ผิดอะไรท่านมาดูครับ มาดูที่ตัวแม่ฮ้างแม่หม้ายครับอันดับแรก แม่ฮ้างแม่หม้ายนั้นทุกข์ยากปากหมองจริงหรือไม่ สตี้นะครับ บางคนสอยข้อทองคำเต็มข้อก็มี เลนข้อมือทองคำเต็มข้อมือก็มีฉะนั้นแม่ฮ้างแม่หม้ายจึงไม่ใช่บุคคลทุกข์ยากปากหมองเสมอไป ประเด็นที่สองครับ แม่ฮ้างแม่หม้าย ขาดความอบอุ่นจริงหรือไม่สตี้นะครับเอออันนี้เห็นว่าเสือหลาย แม่ฮ้างแม่หม้ายนะครับบางคนนะครับบางคน ผู้บ่าวหลายก็ผู้สาวเทศบาลเมืองสวงก็มีอ่ามันบ่แน่นอนฉะนั้น คำว่าแม่ฮ้างแม่หม้ายจึงไม่ใช่บุคคลด้อยโอกาส ซึ่งต่างกันกับผู้สูงอายุ บุคคลพิการ บุคคลที่เป็นโรคเอดส์ในสมัยนั้นนะครับในสมัยนั้น ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยเขาให้ท้องถิ่นนั้นสามารถตั้งงบประมาณสนับสนุนนะครับเพื่อจ่ายให้กับบุคคลสามกลุ่มนี้นะครับได้ นะครับแต่ว่าแม่ฮ้างแม่หม้ายนั้นมันอยู่นอกเหนือระเบียบกระทรวงมหาดไทยณขณะนั้นนะครับการหาเสียงในลักษณะนี้เขาจึงถือว่าเป็นการหาเสียงนอกเหนืออำนาจหน้าที่แล้วก็เป็นสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งโดนใบแดงครับ แล้วมาที่ท่านครับกรณีอย่างนี้เวลาท่านหาเสียงต้องทำยังไงเวลาท่านหาเสียงนั้นโดยเฉพาะท่านผู้บริหารต้องยึดนโยบายแล้วก็อำนาจหน้าที่ของเทศบาลเป็นหลักนะครับ ถามว่า อำนาจหน้าที่ของเทศบาลมีอะไรบ้างถ้าท่านถามปลัดจะรู้ดีกว่าผม เวลาท่านจะเขียนนโยบายยังไงก็ต้องดูที่ ของอำนาจหน้าที่ของเทศบาลแล้วก็งบประมาณด้วยนะครับอย่าไปหาเสียงโดยบอกว่าจะใช้เงินส่วนตัวเด็ดขาดนะครับบางคนบอกว่าผมผมได้เป็นนายกครับผมเสียสละเงินเดือนของผม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกองทุนของเทศบาลเลยเซ็ตประกองดองครับยังไงไม่ต้องไปหวังดีครับ เพราะว่าในหลักการแล้วเวลาท่านมาเป็นผู้บริหารนั้นประชาชนเขาจ้างท่านอยู่แล้วท่านเข้ามาเลยเงินภาษีประชาชนเขาจ้างอยู่แล้วเขาไม่ต้องการเอาเงินส่วนตัวจากท่านนี่คือหลักให้มาบริหารงบประมาณถ้าเมื่อไหร่หาเสียงแล้วจะเอาทรัพย์สินส่วนตัวไปให้นั่นแหละครับจะถือว่าเป็นการสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดนะครับ ไม่ห้ามไม่หมายผ่านไปแล้ว เอาจะเลือกนั่งยางหรือสิเอาคู่ดังเดียว อันนี้ก็อยู่ทางสุวรรณภูมิอีกเด้ นะครับเรื่องนี้ นะครับมีอยู่ว่า ก่อนวันเลือกตั้งสักสองสัปดาห์ เกิดจากกกตท้องถิ่นนี่ท่านกกตท้องถิ่นบ่แม่นผู้สมัคร กกตท้องถิ่นท่านนี้ ไปบ้านพ่อใหญ่ศรีไปคุยกันกับพ่อใหญ่ศรีบอกว่า พ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าสั่ง เลือกตั้งอบตบ้านเฮาครั้งนี้ให้พ่อใหญ่สนับสนุนหาเสียงซอยผู้สมัครหมายเลขนี้เด้ออย่าสไปสนับสนุนซอยผู้สมัครหมายเลขนี้สองคนก็ตกลงกันโอเคตามนั้นครับ หลังจากนั้นมาหนึ่งสัปดาห์ครับหลังจากเหตุนั้นวันนั้นหนึ่งสัปดาห์ กกตท้องถิ่นท่านนี้นะครับกลับคืนมาที่บ้านผู้ใหญ่ศรีพร้อมกับสีหน้าที่แดงกล่ำพยานบนเหตุการณ์คำว่าแดงกล่ำเนี่ยคือที่เครียดแห้งเนาะ พร้อมกับตะโกนขึ้นว่า พ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าสั่น ใส่เจ้าคือเป็นคนจังซี่เจ้าว่าที่สนับสนุนผู้สมัครหมายเลขนี้เจ้าคือกลับไปสนับสนุนผู้สมัครหมายเลขนี้เจ้าเฮ็ดจังซี่เจ้าสิเลือกนั่งยางหรือสิเอาบอกหู้ดังเดียวว่าสั่น นี่คือข้อความที่ถอดมาจากคำให้การ ถามว่าผิดอะไร ท่านมาดูครับ อันดับแรกนะครับ หลักของการเลือกตั้งนั้นในทางกฎหมายเขาคือ การเลือกตั้งนั้นต้องไปใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างอิสระ ปราศจากการครอบงำนี่คือหลักของประชาธิปไตยคำว่าอิสระคือ ไปเลือกตั้งโดยไม่ไม่มีการครอบงำเช่นกรณีถ้าเราไปเลือกตั้งแล้วมีคนมาจ่ายเงินบอกว่า จ่ายให้หาร้อย ให้เลือกในเด้อในลักษณะนี้มันก็เป็นการถูกครอบงำโดยเงิน เวลาได้เงินมานั่นก็หมายความว่าอ๋อ พอไงนี่คือดีแท้กูก็เลยไปลงคะแนนให้นี่ฮะเงินครอบงำความคิดของชาวบ้าน ในทางกฎหมายเขาถึงบอกว่าการเลือกตั้งที่มีเงินมาจ่ายจึงเป็นการไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยไม่อิสระของความคิด เขาถึงให้เป็นความผิดไงอันนี้ก็ทำนองเดียวกันการที่ผู้สมัครหรือชาวบ้านจะไปใช้สิทธิเลือกตั้งนั้นต้องขาดเอ่อต้องต้องไปโดยอิสระการที่มีคนมาข่มขู่เขาบอกว่าจะเลือกนั่งยางหรือสิเอาบอกหู้ดังเดียว ซึ่งแปลว่าอะไรครับ สิเลือกนางยางก็แปลว่า เจ้าสิตายแบบนางยางเผาตาย หรือเจ้าสิตายแบบเอาปืนยิงตายใช่ไหมครับบอกหู้ดังเดียวนั่นแหละครับเป็นการข่มขู่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เป็นการใช้อิทธิพลคุกคามผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งเป็นไปตามกฎหมายที่ผมกล่าวมาจึงเป็นการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง ติดคุกครับกกตท้องถิ่นท่านนี้ติดคุกครับ เป็นครูบาอาจารย์ด้วยอันนี้คือสิ่งที่เล่าท่านฟังว่าเป็นเรื่องจริงดังนั้นเวลาหาเสียงท่านอย่าไปข่มขู่ ซึ่งกันและกันต้องปล่อยให้เป็นอิสระ นะครับนี่คือหลักนะครับ เอาอีกจากเรื่องกันนะ เบิ่งเวลากัน ได้อยู่ครับ แม่วัวตั้งท้องผู้ถูกร้องก็เลยโดนใบแดง เรื่องนี้เป็นเรื่องของแม่วัวตั้งท้องแต่เรื่องที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่แม่วัวแต่เป็นการแจกเนื้อหมู ไปสุวรรณภูมิอีกแล้วไปมองนี้ละสุวรรณภูมิไกลๆห้องนี้ละ เรื่องมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับ ก็กกตก็ได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีการแจกเนื้อหมู ก็เลยไปสอบปากคำพยานหมู่บ้านนั้นเมื่อหมู่บ้านคนที่สมัครคนนี้เป็นสอบต บอกว่าไปแจกเนื้อหมูทั้งหมู่บ้านเลยก็ไปสอบพยานบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ทุกครัวเรือนให้การตรงกันสอดคล้องต้องกันว่า วันเกิดเหตุเวลาประมาณตีห้าไปจนถึงประมาณหกโมงเช้าผู้สมัครพร้อมญาติพี่น้องพร้อมเพื่อน ก็เอาเนื้อหมูที่ชำแหละแล้วใส่ถุงพลาสติกน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลเอาไปให้ชาวบ้านใครที่ตื่นขึ้นมาหุงข้าวนึ่งข้าวก็เอาไปให้ต่อมือใครที่ยังไม่ตื่นก็เอาไปแขวนไว้ เสาเหล่าเฮี้ยนเสาขางเหล่าไว้นะครับทุกคนให้การสอดคล้องต้องกัน ปรากฏว่าคดีนี้สอบง่าย เพราะว่าพยานทุกคนให้การตรงไปตรงมาแต่ผมไม่สามารถสรุปสำนวนได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ทุกคนให้การก็จริงแต่ทุกคนไม่สามารถระบุได้ว่าได้รับแจกเนื้อหมูหมูในวันที่เท่าไหร่ เพราะว่าวันที่รับแจกเนื้อหมูนั้นเป็นสาระสำคัญขององค์ประกอบกฎหมายเลือกตั้ง สมัยนั้นกฎหมายเขาบอกว่า ห้ามแจกเงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดก่อนครบวาระหกสิบวัน ทีนี้ชาวบ้านก็บอกว่าประมาณสองเดือนบางคนก็ว่าสามเดือนสองเดือนสามเดือนบ่มีผู้ใดบอกวันที่จักคน ทีนี้เราจะแจ้งข้อหาก็ไม่ได้มึนตึบเลยว่าทีนี้พยานกับให้การดีดีแต่ว่าที่แจ้งข้อหาผู้สมัครบ่ได้เพราะว่ามันหาวันที่กระทำความผิดไม่ได้ ก็ใจออกแล้วนะใจออกแล้ว มีบ้านหลังหนึ่งผมไปสามวันสามครั้งแกไม่อยู่บ้านสักที มีวันหนึ่งผมมาจากทางอำเภอสุวรรณภูมิ เย็นแล้วประมาณบ่ายสามโมงเสร็จเสร็จแล้วคือใจออกแล้วใจออกแล้วกำลังจะกลับบ้านมาเนี่ยเส้นทางถนนนี่แหละกำลังจะกลับบ้านนึกขึ้นได้ว่าเออ ลองไปแวะบ้านหลังนี้สักครั้งหนึ่งมันเป็นทางผ่านพอดีรถจะเลยจะเลยซอยแล้ว นะครับเพราะว่าซอยบ้านเขามันอยู่ถนนเส้นเส้นหลักของเราสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนี่แหละก็เลยหันเลี้ยวเข้าไปกระทันหันเลยลองไปอีกสักครั้งหนึ่งเลย โชคดีมากครับ อยู่เฮี้ยนพอดีพยานไล่นี่ดีใจคักเลย ก็เลยเข้าไปสอบปากคำ ค่ำแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ค่ำบ่ายสามบ่ายสี่แก่ๆเราเริ่มเหนื่อยแล้วไปทั้งวันแล้ว ก็เลยเข้าไปสอบปากคำ พยานบอกว่าไงครับพยานนะครับบอกว่าได้รับแจกเนื้อหมูจำวันที่ได้เลยครับวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้อ้าว เรากำลังสอบอยู่เราก็เริ่มนึกแล้วนะ พี่น้องมด หมู่บ้านจำวันที่ว่าอะไรพอยี่นี่คือจำได้ ก็เออหรือว่าฝ่ายตรงข้าม เตรียมมาหรือเปล่า เราในคิดความคิดของเรานะแต่ไม่ได้พูดกับเขานะ อ้าวไม่เป็นไรก็สอบปากคำไปก็เลยทำไมถึงจำได้ พยานรายนี้ก็เลยเล่าให้ฟังหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อ ถึงรู้ว่าทำไมจำได้ท่านมาดูพยานเล่าว่าอย่างไรครับ พยานบอกว่าอย่างนี้ครับ คืนวันเกิดเหตุ วันนั้นนะครับได้ไปว่าจ้างพ่อวัวพ่อพันธุ์วัวจากตำบลข้างเคียง ให้มาเอาพ่อวัวนี่มาผสมพันธุ์กับแม่วัวของตัวเองที่อยู่บ้าน ช่วงประมาณหกโมงเช้าให้เอามาแต่เช้าๆเพราะว่ามันจะไม่แดดวัวจะไม่ร้อน นะครับระหว่างผสมพันธุ์วัวกันอยู่ที่หลังบ้านผู้สมัครรายนี้ก็เอาเนื้อหมูมาพร้อมกับตะโกนให้เรามาเอาเราก็เดินมารับเนื้อหมูที่หน้าบ้าน หลังจากนั้นนะครับเมื่อผสมวัวกันเสร็จทำไงต่อครับก็เลยเอาขีหินหมอไหม ทานไฟนะครับเขียนไว้ยกขางเราว่าวันที่เท่านี้เดือนนี้ผสมก็เขียนเฉพาะเลขเลขเฉยๆวันเดือนปี อ้าวเขียนไว้ทำไมเขียนไว้เพื่อให้รู้ว่าวันนี้คือวันที่ผสมพันธุ์วัวงัวมันสิติดบ่ติดก็จะได้หู้ว่าอีกจักมือจักเดือนมันสิติดงัวที่คลอดอยู่ในสีได้หู้คือเขียนไว้เพื่อให้รู้ว่าวันนี้คือวันผสมพันธุ์วัวพอดีมันตรงกับมือเพิ่นเอาเนื้อหมูมาแจกมึงจะจือเออจำได้คักว่าสั่นแล้วว่าผมก็เลยไปดูที่ขางเราเนาะขางเราบอกไงนะครับเราก็ขี่หินหมอเขียนนะครับตรงซื้อกับบ่งามดอกก็เลยเอากล่องไปทายวันที่ชัดเจนเดือนพ่อสอพร้อมนะครับเห็นงัวอยู่ในเรากำลังทองประมาณสี่เดือนอีกตั้งหากระทายลูกงัวไป ได้ครับได้ข้อเท็จจริงว่าวันเกิดเหตุคือวันนี้แหละแต่ท่านที่เคารพครับ มันยังไม่สนิทใจ คำว่าไม่สนิทใจยังไงเวลาท่านเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยยังไม่สนิทใจหรอกเพราะว่า พยานรายเดียวที่มีบอกว่าได้รับแจกเนื้อหมูคือวันที่เท่านี้ เกิดเวลาไปศาลเวลาไปศาลเนี่ยมันเปิดหน้ากันนะเปิดหน้ากันเกิดทนายเขาไปตะลอมมาเอ้ยเจ้าจะไปเว่าเด้อว่าวันที่เท่านี้ซอยกันแน่ยกมือไหวมือยังเกิดไปศาลบอกว่าโอ้ยผมเข้าใจผิดบ่แมนดอกครับได้เขียนไปบ่แมนอ่ะอ่ะบางทีศาลเชื่อนะยกคำร้องได้เพราะพยานเพียงปากเดียว โจทย์ต่อไปของผมคือเอาละตัวนี้ได้มาระดับหนึ่งอุ่นใจแล้วแต่เราต้องหาเพิ่มว่า เขาไปฆ่าเนื้อหมูที่ไหน พยายามหาพยานแล้วพยานก็บอกพยายามโดยปกติแล้วเวลาชาวบ้านเราฆ่าเนื้อหมูเนี่ยก็จะเอาน้ำโฮมใหม่เนาะโฮมใหม่ไงๆหาร่องรอยไม่มีพยานไม่มีไม่รู้ว่าเขาฆ่าที่ไหนมันกลางคืนเนาะ ในที่สุดเราหาร่องรอยไม่ได้นึกขึ้นมาได้ฉุกคิดขึ้นมาได้เออ หรือว่าไปขออนุญาตฆ่า อบตยังไม่มี โรงฆ่าสัตว์ผมก็เลยยกหูไปที่เทศบาลสุวรรณภูมิ ไปคุยกับปศุสัตว์ปศุสัตว์เขาก็บอกว่าอ๋อเคยได้เคยมีครับเคยมีคนหนึ่งเขาเขามาขอนี่แหละผมจำไม่ได้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องค้นดูเอกสารก่อนผมก็เลยให้เวลาเขาสองวันค้นหลังจากนั้นสองวันผมไปสอบปากคำ ก็ไปสอบปศุสัตว์ประจำเทศบาลเขาให้การว่า วันนั้นประประมาณสองทุ่มถึงสามทุ่ม ผู้สมัครรายนี้เอาหมูใส่ท้ายปิกปิกอัพมาสองตัว ก็มาขอค่าขออนุญาตฆ่า ปศุสัตว์เขาเลยถามว่าฆ่าไปเห็นเห็นอย่างพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็เราก็ตอบว่าฆ่าไปแจกชาวบ้านที่ลงสมัครสสอบตเอ้าบ่ย่านผิดกฎหมายบอกว่าสัน ทางปศุสัตว์เขาก็ก็ถามนะบ่ย่านดอกเพราะว่ามันมันบ่ท่านเป็นความผิดเพิ่นว่าเออเพิ่นก็เลยใบออกใบอนุญาตให้ท่านนิรบครับวันนั้นประมาณ มาถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มอ่ะปรากฏว่าไม่ได้ฆ่าขนาดนั้นนะเพราะว่าอะไรครับมันคิ้วเง่า คิ้วเง่าไปได้ฆ่านู่นตีสองของวันใหม่ ตีสองของวันใหม่นั้นคือวันที่มันเข้าวันแรกของหกสิบวันก่อนครบวาระเป็นวันที่มีการกระทำความผิดที่เป็นความผิดกฎหมายเลือกตั้งแล้วก็เอาเนื้อหมูไปแจกช่วงประมาณตีห้าก็เลยเป็นวันแรกที่เป็นการกระทำความผิด ก็เลยไม่รอดครับโดนใบแดงครับ นี่คือ แม่วัวตั้งท้องผู้ถูกร้องก็เลยโดนใบแดง